สวยสวยไปไปไปอีกไป มากเลยอ่ะ
จริงเหรอมาก สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอพีช Wonderpeach กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็น Vlog One Day กับ Wonder Wonder จะพาทุกคนไปมูกัน แล้วก็จะไปหามุมหาทำที่กำลังคิดมากๆตอนนี้เลยที่สวนเบญนะคะ ซึ่งต้องพูดเรื่องมูกันนิดนึง เพราะว่าปกติเนี่ยพีชก็จะไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปกันมูอะไรยังไงเท่าไหร่ แต่ว่าก็เป็นคนมูประมาณนึงแล้วที่นี่เนี่ย
อยู่ๆก็คือเขาเรียกว่าเป็นคนดูเบอร์ให้พีชอะนะคะ แล้วก็คุยกันก็สนิทกันอะไรเงี้ยเขาก็แบบแนะนำว่าหลังจากพีชหายป่วยอะอยากให้พีชไปไหว้วัดแขก ไปที่วัดแขกนิดนึงนะคะ ซึ่งเราก็เออไม่ได้ไปวัดแขกมานานมากแล้ว แล้วอยู่ๆมีคนบอกว่าให้ไป ก็รู้สึกว่าต้องไป มันต้องไปใช่ไหมมันต้องไปแหละ เออต้องไป
วันนี้นะคะก็เลยว่างอยากจะออกไปข้างนอกก็เลยคิดว่าจะไปวัดแขกกันนะคะ แล้วเดี๋ยวไหนๆก็ออกไปแล้วก็เลยจะไปหามุมนะคะ ที่เขากำลังแบบฮิตมากๆเป็นมุมหาทำในสวนเบญจกิตินะคะเราก็จะได้มีแบบว่าคอนเทนต์ในหนึ่งวันทำแบบว่าจุกๆออกไปทั้งทีก็คือต้องครบนิดหนึ่งนะคะ นี่แต่งตัวเสร็จเรียบร้อย พร้อมเข้าวัดเข้าวาหนึ่งกลุ่มแล้วก็สวยงามนะคะ เดี๋ยวมาเลือกกระเป๋ากันเพราะว่าเพิ่งซื้อกระเป๋ามาแบบว่าน่ารักมาก ตอนแรกพี่ซื้อใบนี้มาแล้วแล้วมันน่ารักแบบดีมากก็เลยกลับไปที่ร้านใหม่ แล้วก็ช้อปปิ้งมาใหม่นะคะ นี่มีน้องสีขาวสีขาวก็ดีอะทุกคน แล้วก็มีน้องเขียวที่เป็นแบบเดียวกับน้องชมพู แล้วก็มีน้องเหลืองที่ดูแบบสดใสมากๆ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวดูก่อนว่าสีไหนเป็นสีมงคล เช็คดวงเรียบร้อยว่าสีเขียวนั้นบ้งเอาไปไม่ได้นะคะ ส่วนสีที่คิดว่าน่าจะเอาไป อาจจะเป็นสีชมพูไม่ก็แบบสีเหลืองเขาบอกว่าจะช่วยให้สุขภาพดีแล้วก็เงินทองไหลมาเทมา ผู้ใหญ่เมตตา เฮ้ยแต่สีชมพูได้สองแต้มเลยอะสีชมพูแล้วกัน ไปกับน้องชมพูใบนี้ค่ะ น่ารักมากกรุบกรุบ outfit วันนี้นะคะก็จะเป็นเดรสประมาณนี้เลยอ่าเข้าลงเข้ารูปนิดนึงทำให้ดูตัวเล็กนะคะ แต่ว่าถ้าออกไปข้างนอกแล้วก็อาจจะแบบไม่รู้สึก safe อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ใส่เป็นเสื้อคลุมนะคะ เป็นแบบ feel เสื้อเชิ้ตน่ารักน่ารักอันนี้เลย ก็ประมาณนี้นะคะใส่สร้อยคอชาแนลอันนี้น่ารักมากคือทุกคนแบบพี่อยากแนะนำคือคุ้มมากซื้อมาแล้วแบบได้ใส่บ่อยมากนะคะ แล้วก็มีแหวนคอมารองมาลองจิวเวลรี่นะคะ แค่นั้นเอง น้ำหอมวันนี้จะฉีด Tom Ford ตัวนี้เลยค่ะทุกคน White Suede นะคะ กลิ่นดีมาก หอมมาก มันจะมีความแบบแป้งแป้ง powdery นิดนึง แล้วก็กลิ่นมันจะให้ความรู้สึกแบบผู้ใหญ่ที่ยังดูน่าทะนุถนอมอ่ะ อันนี้คิดว่ามันกลิ่นโตขึ้นมาไม่ได้แบบ floral fruity มากนะคะ บังสร้อยคอนิดนึง อืมให้มันหอมๆอืมไปประมาณนี้นะ เสร็จเรียบร้อย ต้องเป่า แวะมาคาเฟ่นะคะ มากินข้าวก่อนเติมพลังก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปจะได้แบบว่ายาวๆไปเลยจนถึงเย็นนะ เพราะว่าไม่รู้จะรถติดหรือเปล่าวันนี้วันเสาร์คิดว่าถ้าเข้าแบบโซนในเมืองก็จะรถติดนะคะ กินข้าวก่อนนะคะ หิวมาก อืมอร่อย ดี เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราก็ทำพิธีไหว้อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วจากที่วัดแขกนะคะ ทุกคน ก็มาที่นี่คือข้างในเขาจะไม่ได้ให้ถ่ายอะไรวิดีโอวิดีโอก็คือไม่ได้ถ่ายมานะคะ แต่ว่าถ้าใครมาปุ๊บเนี่ยข้างในเขาก็จะมีเครื่องไหว้ให้ ก็ซื้อข้างในก็ได้ หรือว่าจะซื้อดอกไม้จากข้างนอกก็ดูแบบเอออลังการดีนะคะ อันนี้แล้วแต่ศรัทธาเลย เดี๋ยวเราเสร็จจากตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะไปที่สวนเบญต่อนะคะ เข้าไปเขาก็จะเจอให้ด้วยแบบนี้ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ที่สวนเบญจกิติดอกไม้สวยมาก ให้ดูดอกไม้สิ ดี แล้วอากาศวันนี้ก็คือแบบว่าฟ้าเปิดนะคะ แต่ร้อนมาก ร้อนไม่ไหวนี่มันที่ไหน มันร้อนอย่างนี้ ทุกคนก็คือมีมุมหาทำกันแบบว่าเยอะแยะมากมาย ส่วนเราก็จะแบบไปตามหามุมหาทำของเราบ้างนะคะ ร้อนมากวิน้ำสวยมากนะแบบว่าเป็นแบบปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บ มุมนี้คือเด็ด เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมว่าน้ำมันมีความวิบวับวิบวับวิบวับ เดี๋ยวเราถ่ายแบบว่าย้อนแสงตรงนี้จะสวยมาก เดี๋ยวลองดูหนึ่งช็อตมุมนี้นะคะ นี้นะคะเป็นแผงดอกไม้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะฝังตัวเองเข้าไป แล้วก็ถ่ายช้อนนิดนึงเพื่อให้เห็นกับ ท้องฟ้าข้างบน มันต้องสวยมากทุกคน ตรงนี้นะคะ โอ้โห แล้วแดดมาทางนี้พอดี เราก็จะเอียงทางนะ อืม เลิศ เราดู ถ้าอากาศถูกสักนิดนึงแบบลดลงอีกสักสิบองศาจะดีมาก คือมุมเนี้ยก็จะเป็นแบบสวนสาธารณะ แล้วข้างหลังก็คือตึกลาฟ้าทั้งหลาย ไม่รู้ใครเห็นหรือเปล่า เออ ไม่เห็นตึกอะไรเลย สวย สวยเนาะ คือแบบแบบเห็นด้วยตาแล้วก็แคปไว้ว่าสวยเออ ทุกคนเราหาสะพานนั้นเจอแล้วค่ะแต่ท่านอยู่ตรงนู้น ซึ่งเห็นเลยว่าคนเยอะมาก เราจะไปตามรอยทุกคนค่ะ น่าจะมาประมาณบ่ายสามสี่ห้าเนี่ย ช่วงนี้คือจังหวะแบบแดดกำลังดี ผิวกำลังอุ่นๆ glow glow ลองมาดูนะคะ มาถึงมุมหาชำค่ะ มุมมหาชนจริงๆ คนเยอะแบบแตกแตกคนแบบ แน่นทุกขณะจริงๆ คือต้องหาจังหวะดีๆ แล้วก็รีบๆถ่าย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 แล้วก็เสร็จนะคะณจุดนี้นะแดดดีมาก
ไม่ได้สวยมากเลยอะ
ฮะ
สวยสวย
จริงเหรออะไรนะ
สวยมากเลยอะ
จริงเหรอว้า ดีปะ
ดี
ดีแล้ว
สวยสวยไปไปไปอีกไป เออ อะไรอย่างงี้
เหมือนรับแสงรับเยอะๆ
วันนี้เราพามากินร้านเกาหลีที่เราชอบมากนะคะ ก็เป็นร้านใกล้บ้านที่มาประจำมีความแบบโคตรเกาหลีคือพอมานั่งปุ๊บอะตะแกรงตะคะอะไรอะก็มีความเกาหลีโต๊ะยังแบบเป็นโต๊ะเหล็กเกาหลีเลยทุกคน อร่อยมากก็คือร้านรัม บี บี คิวนะคะ หมดแรงมาก อากาศคือร้อนมาก ตอนนี้รู้สึกว่าแบบตัวยังร้อนระอุอยู่เลยทุกคน พยายามนั่งให้ใจเย็น กลับมาบ้านก็ถอดคอนแทคเลนส์ทิ้งไปก่อนเลยนะคะ อย่างแรกเพราะเราพยายามจะแบบไม่ใส่คอนแทคเลนส์เกินเวลาเนาะ แล้ววันนี้ทุกคนค่ะ ช่วยปรบมือให้วันเดอร์ด้วยค่ะ เพราะว่าวันเดอร์นะคะสามารถเดินได้ สามพัน สี่ร้อยห้าสิบเก้าก้าวค่ะ
ก็ใกล้จะหมดวันแล้วนะคะ เดี๋ยวพีชก็มาล้างหน้าให้ชมกันดีกว่า วันนี้นะคะ ก็แต่งหน้าประมาณนึงเลยเนาะไปถ่ายรูปนะคะ แน่นนิดนึง ออกไปเจอทั้งแบบความร้อนเอ่ยการอบแบบใส่หน้ากากเอยแล้วก็ไปกินปิ้งย่างเอยนะคะ ทั้งควันทั้งอะไรก็คืออบรวมกันกลับมาบ้านก็จะพยายามแบบรีบล้างหน้าให้สะอาดนะคะ ก็จะใช้เป็น micellar ก่อนเลยค่ะทุกคนตัวนี้ของ Nu Formula นะคะ Oil Purifying Cleansing Water นั่นเองนี่ และน้องมินชี่ สวัสดีมินชี่ Hi ตัวนี้นะคะไม่ใช่ cleansing oil ค่ะ แต่เขาเขียนว่า oil purifying อ่ะ คือสำหรับคนผิวมันผิวผสมที่มีปัญหาสิว แล้วก็เป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายด้วยนะคะนี่กับสำลีตัวนี้ด้วย อันนี้เป็นแบรนด์ที่พีชชอบมาก แล้วก็เป็นสำลีที่อยู่ใน favorite skincare ด้วยนะคะ ของ Nu Formula เช่นกันสำลีดีมากทุกคน เราจะใส่ไว้ก่อนเลย สองแผ่น ชุ่มๆไปเลยค่ะ ไม่ต้องงก cleansing ตัวนี้นะคะเขาก็มีคอนเซปต์ด้วยค่ะ ก็คือ clear control แล้วก็ care นะคะ clear เนี่ยก็คือการทำความสะอาดค่ะ คือเขาบอกว่าสามารถทำความสะอาดเมคอัพได้อย่างง่ายดายเดี๋ยวเราจะลองดูนะคะว่ารองพงรองพื้นอะไรจะออกไปยังไง คือเช็ดง่ายแบบไม่ต้องถูเยอะนะคะ แล้วมันก็คือจะหลุดออกมาเลยจ้าดานอุ้ยทำไมมันเหมือนมีฝุ่นผงอะไรดำๆหูรีบเช็ดเลยค่ะ และอีก C หนึ่งนะคะก็คือ Control ค่ะตัวนี้นะคะ มีส่วนผสมที่ช่วยควบคุมความมันด้วยอย่างที่พี่บอกว่าเขาเหมาะสำหรับคนที่ผิวมันผิวผสม แล้วก็ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้นะคะสำหรับ C Care เขาก็คือคอนเซปต์การทำความสะอาดพร้อมกับการบำรุงไปในตัวเขามีไฮยาลูรอนที่ช่วยให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ไนอาซินาไมด์นะคะที่ช่วยให้ผิวกระจ่างใสนะคะจะรู้สึกได้เลยว่าเวลาที่เราเช็ดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะสบายหน้ามากๆ แล้วก็ผิวชุ่มชื้นขึ้นด้วยนี่เลย ขั้นตอนสุดท้ายอะพี่จะเช็ดจนกว่าสำลีที่เช็ดออกมาจะสะอาดนะคะ นี่สามแผ่นเรียบร้อย เราก็จะเปิดแผ่นที่สี่ อันนี้เราจะเช็ดตามแนวรูขุมขน เพื่อเป็นการทำความสะอาดนะคะ เราจะไม่ย้อนรูขุมขน เราจะแบบเช็ดไปเรื่อยๆก็ T-zone นะคะ คิ้ว คิ้วที่บางคนลืมเช็ด เป็นสิวที่คิ้ว เคยปะเคยเหมือนกันอายแชโดว์อะไรก็ออกนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นมาสคาร่าที่แบบ super waterproof ก็คือต้องใช้ตัวที่เป็น oil base นะจ๊ะ ความอ่อนโยนของ Nu Formula ก็คือเขาใช้ Bio Micellar ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มี micellar จากสารเคมี คืออ่อนโยนแล้วก็ใช้แบบไม่ต้องล้างออกก็ได้ค่ะ นี่เราเช็ดจนแบบรู้สึกว่าสะอาดมากๆแล้วจริงๆนะคะ ก็ประมาณนี้เลยพีชใช้ไปทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแผ่นค่ะทุกคนนี่ค่ะ ล่าสุดพีชเป็นสิวตรงนี้ทุกคนเห็นปะเออ แล้วเรารู้สึกว่าตัวนี้สามารถใช้คู่กับยาแต้มสิวของเราได้ คือพอเราเช็ดเราอะไรอย่างเงี้ยผิวมันไม่แห้งนะคะ มันไม่รบกวนผิว แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นผิวด้วย เช็ดเสร็จจะรู้สึกได้เลยว่าผิวอะชุ่มชื้นมากๆ ให้ความรู้สึกแบบสบายหน้าชุ่มชื้น แล้วก็เป็นตัวที่แบบเช็ดทำความสะอาดได้ดีมากๆจริงๆอะอันนี้ชอบมากเลยนะคะ วันนี้ก็หมดแรงหมดเสียงเรียบร้อยค่ะทุกคนขอตัวลาไปนอนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันได้ใหม่คลิปหน้า ขอใส่แว่นด้วยเพราะว่าเริ่มมองอะไรไม่เห็นแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย Good night.